ตั้งแต่เปิดตัวว่าเดทกันนะคะก็สาดความหวานกันไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มท็อป LazyLoxy นะคะแรปเปอร์ชื่อดังค่ะลุคแบดบอยขวัญใจสาวๆหลายๆคนนะคะและนักร้องสาวนะคะอย่างสาวเบียร์ เดอะว๊อยซ์ ค่ะหลังจากที่ทั้งคู่นะคะได้ออกมายอมรับว่ากำลังเดทกันอยู่ก็มักจะออกมาโชว์โมเมนต์หวานๆอยู่เสมอเลยนะคะทั้งการลงรูปแล้วก็ถ่ายคลิปกันและกันนะคะลงใน ไอ จี Story ของอีกฝ่ายให้แฟนๆเนี่ยได้ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆกันแล้วค่ะสำหรับหนุ่มท็อป LazyLoxy นะคะหรือว่าท็อปปฐมภพนะคะตอนนี้ค่ะเขากำลังรุ่งสุดๆเลยนะคะทั้งในเรื่องงานเพลงแล้วก็งานแสดงนะคะซึ่งเขาแจ้งเกิดมาจากการประกวดเวที The Rapper Thailand ค่ะซีซั่นหนึ่งนะคะกับทีมของโต้ง ทู พี นั่นเองแล้วก็ได้ใช้ชื่อในการแข่งขันว่า lazyloxy นะคะหลังจากจบการแข่งขันนะคะหนุ่มท็อปนั้นได้อยู่ภายใต้การดูแลของค่ายเพลงฮิปฮอปชื่อดังนะคะอย่างค่ายยับค่ะแล้วก็มีผลงานเพลงโด่งดังออกมามากมายนะคะและสำหรับสาวเบียร์ เดอะว๊อยซ์ นักร้องสาวสวยสุดเซ็กซี่ขวัญใจหนุ่มๆนะคะเธอก็เป็นที่รู้จักมาจากการที่เธอนั้นเป็นเน็ตไอดอลค่ะแล้วก็มีจุดขายคือความน่ารักสดใสและมีผลงานค่ะจากการถ่ายโฆษณาถ่ายแบบนะคะก่อนที่จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นตอนประกวด The Voice Thailand ซีซั่นสามค่ะหลังจากที่จบการประกวดนะคะเธอก็มีผลงานด้านเพลงออกมาเรื่อยๆรวมถึงยังมีพัฒนาการที่ดูโตขึ้นนะคะจากสาวน่ารักเป็นสาวเซ็กซี่ค่ะซึ่งล่าสุดใน Instagram ของหนุ่มท็อป LazyLoxy นะคะก็ได้มีการโพสต์รูปคู่กับสาวเบียร์ The Voice นะคะผ่านทาง Story ไอ จี นะคะโดยเป็นภาพที่สาวเบียร์ค่ะเอาหน้าซุกแก้มหนุ่มท็อปอยู่นะคะทำเอาฮือฮาสุดๆเลยเลยค่ะในโลกโซเชียลด้านของสาวเบียร์ The Voice เองนะคะก็ได้มีการอวดรูปคู่กับหนุ่มท็อปนะคะลงใน ไอ จี Story ด้วยเหมือนกันค่ะพร้อมกับใส่รูปหัวใจอีโมจิลงไปนะคะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่หวานเอามากๆเลยทีเดียวทั้งหนุ่มท็อป LazyLoxy ที่เป็นขวัญใจของสาวๆนะคะแล้วก็สาวเบียร์ The Voice ค่ะที่เป็นขวัญใจสุดเซ็กซี่ของหนุ่มๆงานนี้นะคะทำเอามีคนอกหักดังเปาะไปหลายคนแง่ๆเลยละค่ะแต่ยังไงก็ยินดีกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ